วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแมกกาซีนของปืน Combat MG นะครับ ให้มีลายพิเศษนะครับ เป็นนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะว่าเป็นลายอะไร นี่นะครับผม เป็นลายเสือนะฮะ
ดูกันชัดๆนะครับโอ้โหลายเสือ ไม่ใช่เสือธรรมดานะเสือซาฟารีด้วย
<laughs> เสือดาวเสือดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าวิธีการทำยังไงบ้างนะฮะ ไปเราเข้าไปใน
อ่ะ
ร้านปืนกันนะครับ
พี่สอนผมด้วย
โอเคครับผมอันดับแรกนะฮะ เราก็ไปเลือกที่ปืน Combat MG ก่อน
คอมแบท ต้องเลเวลเท่าไหร่ไม่แน่ใจเลยนะครับพอดีผ่านจุดๆนั้นมานานแล้วก็ไงต่อพี่
ครับผมพอเราเลือกปืนแล้วนะฮะ เราก็ให้ไปที่พิงทินนะครับ ไปเลือก
ใส่สีชมพูครับอันนี้แมกกาซีนต้องเป็นของเดิมใช่ไหมครับ
สีชมพู ครับผมเป็นแมกกาซีน100 นัดนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นแมกกาซีน Extend Clip เนี่ย มันจะไม่สามารถจะใส่ลายนั้นได้นะครับ
ไงต่อครับ
เราพอเราเลือกเป็นสีชมพูปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ให้ขึ้นไปเลือก
เฮ้ยอันนี้ป่ะพี่เนี่ยไอ้ลาย35,000
ที่ ใช่ครับผม เราก็ต้องไปเลือกลายที่แพงนะฮะ ตัวอ่านว่าอะไรล่ะ Ishes
อิเชสกันเม ทัลฟินิช
Gun Metal Finish นั่นแหละครับ เราก็เลือกตัวนี้เข้าไปอีกทีนึงปุ๊บ
โอเค
มันก็จะเป็นลายแบบนี้ฮะ เหมือนลายออกลายเป็นลายพรางแบบลายออกเสือนะครับ ประมาณนั้น
เสือออกลาย
มันบอกไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ย
แต่ว่ามันก็เนี่ยเป็นลายแบบเนี้ยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ
ได้แล้วพี่เนี่ย
เนี่ยครับ เห็นไหมมีกระเป๋าซิป ซึ่งตอนแรกก็มีซิปนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นลายธรรมดานะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้มันเหมือนเราห้อยกระเป๋า <laughs> อะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะฮะ ข้างล่าง
แมกกาซีน100 นัดเนาะก็พอได้ยิงแล้ว
แมกกาซีน ใช่
มีลายเสือด้วย
ครับผม เนี่ยเป็นลายลักษณะนี้
โอเคครับ
อันนี้เราดูใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเลือกลายนี้ก็จะซูมปืนเข้ามาให้เราดูชัดๆนะฮะ มีซิป สวยงามทีเดียวนะครับ เท่านี้เอง
ได้ครับ
เราก็จะได้ลายแมกกาซีนนี้
Thanks for stopping by Ammunition.
ติดอยู่ที่ปืนของเราแล้ว โอเคทีนี้เรา
บอกกับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษที่รักความฟุ้งฟิ้ง <laughs>
นิดนึงนะครับ ทีนี้เราออกมาข้างหน้าครับ เราก็ลองมาดูได้ มันก็ยังติดอยู่นะครับ แล้วต้นไปไหนครับเนี่ย มายัง โอเค
อยู่นี่พี่ทดสอบยังไงดียิงหัวพี่ <laughs>
ไม่ต้อง เลือกปืนก็พอแล้ว เห็นไหมครับ
โอเคครับ
นี่เองแค่นี้เราก็ได้ magazine ลายแบบนี้มาแล้วนะฮะ
ครับขอบคุณพี่แบงค์ด้วยครับที่ไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาบอกผมต่อ
ครับผมก็
ครับ
ครับใครสนใจที่จะลองทำนะครับ ก็ทำตามคลิปของพวกเราได้เลยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับ ก็ มีช่องของน้องต้นนะครับ มี ช่องของผมเองนะฮะ ก็ฝากช่วยกัน เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบก็ช่วย กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราก็จะได้มี สิ่งดีๆ มานำเสนอกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผมแบ็กกี้ Vibrato กับน้องต้น
ครับ
FTS 3 นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ดอกปืนอีก